เด็กหนุ่มที่ไม่เคยยิ้มให้ใคร เย็นชาจนทุกคนไม่กล้าเข้าใกล้ แต่กลับต้องหัวใจเต้นแรง เมื่อผู้หญิงจอมกวนปรากฏตัวขึ้นตรงหน้า จากคำพูดเล่นๆที่เหมือนจะไม่สำคัญ กลายเป็นสายสัมพันธ์ที่เขาไม่อาจหลบหนี และเมื่อถึงวินาทีที่ความรู้สึกถูกเปิดเผย เรื่องราวธรรมดาในโรงเรียนมัธยม จะเปลี่ยนเป็นช่วงเวลาที่เขาไม่มีวันลืมตลอดชีวิต เสียงกริ่งโรงเรียนดังขึ้น แสงแดดยามบ่ายส่องลอดหน้าต่างห้องเรียน เด็กหนุ่มนั่งนิ่งที่มุมห้อง สายตาเย็นชาเหมือนทุกครั้ง ทันใดนั้น เธอเปิดประตูเข้ามา เสียงรองเท้ากระแทกพื้นดังชัด รอยยิ้มซุกซนปรากฏบนใบหน้า เธอเดินตรงมาหาเขา เสียงหัวเราะสดใสลอยเต็มห้อง เธอวางสมุดลงบนโต๊ะเขา เขาเงยหน้ามองอย่างเฉยชา แต่หัวใจกลับเต้นแรง เสียงดังก้องในอก กลิ่นหอมของน้ำหอมอ่อนๆแตะจมูก ลมเย็นจากหน้าต่างพัดเข้ามาปะทะ เขาพยายามหันสายตาหนี แต่เธอก็โน้มตัวลงมาใกล้ สายตาของเธอประกายวาววับ แววตาซุกซนเล่นกับความนิ่งของเขา โลกเหมือนหยุดหมุน เสียงนาฬิกาเดินช้าลง ทุกสิ่งรอบตัวเลือนหาย เหลือเพียงเขาและเธอ รอยยิ้มของเธอทำให้ใจสั่น เสียงเธอกระซิบเบาใกล้หู เขาไม่ทันตั้งตัว หัวใจพลันเหมือนถูกกระชาก ความเงียบในใจแตกสลาย คลื่นความรู้สึกแปลกใหม่พัดถาโถม เขารู้สึกเหมือนถูกปลุกให้ตื่น จากโลกที่ปิดกั้นมานาน ความเงียบในใจแตกสลาย คลื่นความรู้สึกแปลกใหม่พัดถาโถม เขารู้สึกเหมือนถูกปลุกให้ตื่น จากโลกที่ปิดกั้นมานาน เธอขยับใกล้ขึ้นอีกนิด เสียงลมหายใจอุ่นๆแตะข้างแก้ม เขาแทบลืมหายใจ หัวใจเต้นทีเหมือนจะหลุดออกมา ริมฝีปากเธอขยับช้าๆ คำพูดที่เปล่งออกมานุ่มนวล นายไม่เบื่อหรือ ที่ทำหน้าตายแบบนี้ทุกวัน เขาเบือนสายตา แต่กลับได้ยินเสียงหัวเราะเบาๆ เสียงนั้นสะท้อนในหัว เหมือนคลื่นที่กระแทกฝั่ง เขาไม่ตอบ แต่เธอก็ไม่ยอมถอย เธอวางศอกบนโต๊ะ ข้างของเธอพาดอยู่บนมือ แววตายังคงจับจ้องเขาไม่วาง นาทีนั้น เขาไม่แน่ใจว่าตัวเองโกรธ หรือเพียงแค่สับสน ความรู้สึกที่ซ่อนมานานถูกดึงออกมา เขาพยายามหันไปมองนอกหน้าต่าง ต้นไม้โยกไหวตามแรงลม เสียงนกกระจิบร้องแผ่วเบา แต่เสียงเธอกลับชัดเจนกว่าอะไรทั้งหมด เย็นชาแบบนี้ ฉันจะทำให้นายยิ้มให้ได้ เธอกล่าวด้วยน้ำเสียงท้าทาย พร้อมรอยยิ้มที่สะท้อนความมั่นใจ หัวใจเขากระตุกแรงอีกครั้ง เขาอยากหัวเราะออกมา แต่ริมฝีปากกลับสั่นเบา ไม่ใช่จากความเย็นชา แต่จากความหวั่นไหวที่ปิดไม่มิด เวลาผ่านไปช้าเหลือเกิน เสียงนาฬิกาบนผนังดังติ๊ก ติ๊ก เขารู้สึกว่าทุกการขยับของเธอสะกิดความรู้สึกในใจให้สั่นคลอน เธอขยับเข้ามาใกล้อีก ปลายผมของเธอแตะไหล่เขา กลิ่นหอมจางๆของแชมพูทำให้เขาสูดลมหายใจลึก เขาพยายามลุกขึ้น แต่เก้าอี้ดังกึกทำให้เธอหัวเราะ เสียงหัวเราะนั้นสดใสเกินต้าน เหมือนแสงแดดพุ่งตรงเข้าหัวใจ นี้ฉันเหรอ เธอถามเสียงแซว เขาหันกลับมามอง สายตาเจอกับรอยยิ้มที่ทำให้เขาเสียการควบคุม หัวใจเขาร้อนเผา ขาทั้งสองเหมือนถูกตรึงไว้ เขาไม่สามารถก้าวออกไปได้ แม้เพียงก้าวเดียว เธอลุกขึ้นยืน แล้วโน้มตัวลงใกล้เขาอีกครั้ง เงาของเธอทาบลงบนโต๊ะ โลกทั้งใบมืดลงเหลือเพียงเธอ อย่าทำเป็นไม่รู้สึกเลย เสียงเธอสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ดวงตาเธอสั่นระริกรอคำตอบจากเขา เขากัดริมฝีปาก พยายามเก็บความรู้สึกไว้ข้างใน แต่ความร้อนในอกพุ่งขึ้นไม่หยุด ทุกเสี้ยววินาทีคือการต่อสู้ เขายื่นมือออกไปโดยไม่รู้ตัว ปลายนิ้วสัมผัสมือเธอเบาๆ ความอุ่นแล่นเข้าสู่หัวใจ ทำให้โลกทั้งใบสว่างวาบ เธอเบิกตากว้าง แล้วหัวเราะในลำคอ เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่านายก็มีหัวใจ เขาเงียบ แต่สายตาไม่อาจหลบหนีอีก ดวงตาของเขาจ้องลึกเข้าไป จนเธอหยุดหัวเราะลง ความเงียบเข้าปกคลุม เสียงรอบตัวหายไปหมด มีเพียงเสียงหัวใจที่เต้นแข่งกัน เขากับเธอในระยะลมหายใจเดียว เธอค่อยๆยื่นหน้าเข้าใกล้ ริมฝีปากห่างกันเพียงนิดเดียว หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บ มือเธอบีบแน่นราวกับไม่อยากปล่อย ทันใดนั้น ประตูห้องถูกผลักเปิดออก เสียงดังสนั่นสะท้อนทั่วห้อง เขากับเธอผละออกจากกันแทบไม่ทัน เพื่อนร่วมชั้นหลายคนเดินเข้ามา เสียงพูดคุยเจี๊ยวจ้าวดังเต็มห้อง แต่หัวใจเขายังเต้นแรงไม่หยุด มือยังอุ่นจากสัมผัสเมื่อครู่ เขาหันไปมองเธอ เธอทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น รอยยิ้มจอมกวนกลับมาอีกครั้ง รอยยิ้มที่ทำให้เขาทั้งหวั่นทั้งสับสน เขารู้ว่า ตั้งแต่วินาทีนั้น เขาไม่สามารถกลับไปเป็นเด็กหนุ่มเย็นชาเหมือนเดิมได้อีก เธอได้เข้ามาฝังอยู่ในหัวใจเขาแล้ว หลังเลิกเรียน ท้องฟ้าย้อมเป็นสีส้ม เสียงจักจั่นร้องระงมในสวน เขาเดินออกจากห้องคนเดียว แต่เมื่อก้าวออกจากอาคาร เธอก็ยืนรออยู่ตรงบันได สายตาซุกซนยังคงไม่เปลี่ยน รอยยิ้มสดใสเล่นกับหัวใจเขา คิดว่าฉันจะปล่อยให้นายกลับบ้านคนเดียวเหรอ เธอถามพลางยกกระเป๋าสะพายขึ้น เขาชะงักไปครู่หนึ่ง ก่อนจะเบือนหน้าหนี แสงแดดยามเย็นสาดกระทบแก้มเธอ เส้นผมเปล่งประกายสีทอง หัวใจเขาสั่นไหวอีกครั้ง เขาไม่รู้จะปฏิเสธอย่างไร ทั้งคู่เดินเคียงกัน ถนนหน้าโรงแรมมีผู้คนพลุกพล่าน เสียงหัวเราะของเพื่อนๆดังระงม แต่โลกของเขามีเพียงเธอ ทุกย่างก้าว กลิ่นหอมของเธอยังคงติดอยู่ เสียงพูดจอมกวนยังคงสะท้อน หัวใจเขาเหมือนถูกมัดไว้ด้วยเชือกที่แกะไม่ออก นายจะทำหน้านิ่งอีกนานแค่ไหน เธอถามขณะหันมายิ้ม เขาเงียบแต่ก้าวเดินช้าลง เพราะไม่อยากให้ช่วงเวลานี้จบเร็ว ความรู้สึกใหม่กำลังก่อตัว ทั้งหวั่นไหวทั้งสับสน ทั้งอบอุ่นทั้งเจ็บปวด เหมือนหัวใจเขากำลังถูกเขียนเรื่องราวใหม่ เขาหยุดเดิน เธอหันมามองด้วยความแปลกใจ สายตาทั้งสองประสานกันอีกครั้ง โลกหยุดหมุนในชั่ววินาที ถ้าเธอยังอยู่ใกล้ฉันแบบนี้ เสียงเขาแผ่วเบา หัวใจเต้นแรงจนแทบหลุดออกมา เขาหยุดพูดเพราะไม่รู้จะไปต่ออย่างไร เธอยกคิ้วขึ้น แล้วมันจะเป็นยังไง น้ำเสียงเธอเต็มไปด้วยการท้าทาย แต่สายตากลับสั่นไหว เขาไม่ตอบ เพียงแค่ก้าวเข้ามาใกล้เธอ เงาของเขาทาบทับเงาของเธอ บรรยากาศรอบข้างเงียบกริบ เธอไม่ถอยหนี เพียงแค่ยืนนิ่ง หัวใจทั้งคู่เต้นเป็นจังหวะเดียวกัน โลกทั้งใบถูกดึงเข้าไปในช่วงเวลานั้น และแล้ว สายลมยามเย็นพัดผ่าน กลิ่นดอกไม้ริมทางลอยแตะจมูก ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีส้มแดง เงาของทั้งคู่ทอดยาวบนพื้นถนน เขาจ้องหน้าเธอใกล้ขึ้น แววตาเธอสั่นเล็กน้อย ริมฝีปากเธอเม้มเบาๆ แต่ยังคงยืนหยัดไม่ถอย หัวใจเขาเต้นแรงจนเจ็บ เสียงเลือดสูบฉีดก้องในหู ทุกสิ่งรอบข้างหายไปหมด เหลือเพียงเธอในสายตา เขายกมือขึ้น ปลายนิ้วสัมผัสเส้นผมของเธอ ความอุ่นไหลผ่านเข้าสู่หัวใจ ร่างกายเขาสั่นเล็กน้อย ฉันไม่รู้ว่าควรพูดยังไง เสียงเขาเบาหวิว แต่จริงกว่าทุกคำที่เคยเอ่ย สายตาไม่อาจหนีไปทางอื่น เธอหัวเราะเบา ไม่ต้องพูดหรอก เสียงเธอสั่นแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจ ฉันเข้าใจอยู่แล้ว เขาเบิกตากว้าง คำพูดนั้นกระแทกเข้าไปลึกในหัวใจ เขาเงียบไปครู่หนึ่ง ก่อนจะก้าวถอยหลังเล็กน้อย เธอเอียงคอ รอยยิ้มจอมกวนกลับมาทันที หรือว่านายกลัว คำถามนั้นทำให้หัวใจเขาสั่นแรง เขาหลับตา พยายามควบคุมลมหายใจ เสียงรองเท้านักเรียนเดินผ่านไปด้านหลัง แต่เขาไม่ได้สนใจ เขาเปิดตาขึ้นอีกครั้ง จ้องตาเธออย่างมั่นคง แสงอาทิตย์สะท้อนในดวงตาคู่นั้น ทำให้เขาแทบลืมตัว ใช่ ฉันกลัว เขาตอบช้าๆ กลัวว่าถ้าเธอหายไปฉันจะ เสียงเขาขาดหายไป เธอเงียบ ริมฝีปากสั่นเล็กน้อย แต่สายตายังคงจับจ้องเขา ความเงียบแผ่ปกคลุมรอบตัว เธอค่อยๆยื่นมือมา กุมมือเขาแน่น ความอุ่นแผ่ซ่านเข้ามาทันที หัวใจเขาเต้นถี่รัว ฉันไม่ได้จะหายไปไหน เสียงเธอหนักแน่น เพราะตั้งใจจะกวนใจนายทุกวัน รอยยิ้มสดใสแตะมุมปาก หัวใจเขาพลันหล่นวูบ ความรู้สึกไหลทะลักไม่หยุด เขาพยายามซ่อนแต่ไม่สำเร็จ ดวงตาแดงวาบเล็กน้อย เขาหลบตา แต่เธอก็ไม่ยอมปล่อยมือ แรงบีบนั้นมั่นคง เหมือนสัญญาที่ไม่ต้องพูดออกมา เสียงจักจั่นดังระงม แสงไฟถนนเริ่มเปิดทีละดวง บรรยากาศรอบตัวเปลี่ยนไปอย่างช้าๆ แต่เขากับเธอยังคงยืนนิ่ง เวลาผ่านไป ผู้คนเริ่มเบาบาง ถนนยาวทอดสู่เงามืด เขากับเธอเดินเคียงกันอีกครั้ง ลมเย็นพัดปลิวกระโปรงนักเรียนเธอ เส้นผมสลวยปลิวมาตีแก้มเขา เขาเผลอหยุดก้าว หัวใจสั่นระรัว เป็นอะไรไป เธอหันมาถาม สายตากังวลผสมความแซว เขาเพียงส่ายหน้า เธอยิ้มอีกรอบ แล้วเดินนำหน้าไป แสงไฟถนนทาบร่างเธอเป็นเงายาว เหมือนเธอกำลังดึงเขาเข้าสู่โลกอีกใบ เขามองตาม ความรู้สึกมากมายตีขึ้นในใจ ทั้งอบอุ่นทั้งสับสนทั้งหวั่นไหว และเหนือสิ่งอื่นใดคือความกลัวที่จะเสียเธอไป เขาสูดลมหายใจลึก ก่อนจะเดินตามเธอ เสียงก้าวเท้าสองคู่ประสานกัน กลายเป็นจังหวะเดียวกัน ทันใดนั้น เสียงฟ้าร้องกึกก้อง เมฆครึ้มปกคลุมท้องฟ้า สายลมแรงพัดใบไม้ปลิวว่อน เธอหันมามองเขา รอยยิ้มยังไม่จางหาย ดูเหมือนฝนจะตกนะ น้ำเสียงเธอเต็มไปด้วยความตื่นเต้น เขามองท้องฟ้า หยดน้ำแรกตกกระทบแก้ม กลิ่นดินเปียกเริ่มลอยมา บรรยากาศเปลี่ยนไปอย่างฉับพลัน ทั้งคู่เร่งฝีเท้า แต่ไม่นานฝนก็เทลงมาอย่างหนัก เสียงเม็ดฝนกระทบหลังคาและพื้นถนนดังสนั่น เสื้อผ้าทั้งคู่เปียกชุ่มในพริบตา เธอหัวเราะเสียงดัง ทั้งที่เปียกปอน เธอวิ่งไปข้างหน้า เสียงหัวเราะสะท้อนก้องในสายฝน เขาหยุดมอง หัวใจเต้นแรงจนแทบระเบิด ภาพเธอในสายฝน ชัดเจนกว่าทุกสิ่งในชีวิตเขา เขาไม่รู้ตัวว่าตัวเองกำลังยิ้ม ยิ้มที่ไม่เคยปรากฏบนใบหน้ามานาน และในขณะนั้น เธอก็หันกลับมาเห็นรอยยิ้มของเขา เธอชะงัก สายตาเบิกกว้าง หัวเราะหายไปชั่วขณะ หัวใจเธอสั่นแรงไม่ต่างกัน เขาเดินเข้าใกล้ ทุกย่างก้าวท่ามกลางสายฝน เสียงน้ำกระเซ็นดังรอบตัว โลกทั้งใบหมุนช้าลง เธอยืนนิ่ง สายฝนไหลผ่านแก้ม ดวงตาสั่นระริก ริมฝีปากเม้มเบา เขาหยุดตรงหน้าเธอ สายตาจ้องลึก ฝนตกกระทบผมและใบหน้าทั้งคู่ แต่ไม่มีใครสนใจ หัวใจทั้งสองเต้นแรง เสียงฝนกลายเป็นเพียงฉากหลัง เขายื่นมือไปจับมือเธอ บีบแน่นราวกับไม่อยากปล่อย ตั้งแต่วันนี้ไป เสียงเขาสั่นเล็กน้อย แต่หนักแน่นที่สุดที่เคยเอ่ย ฉันจะไม่หนีจากเธออีก เธอเบิกตากว้าง น้ำตาปนกับสายฝนบนแก้ม ริมฝีปากเผยอยิ้ม หัวใจสั่นสะเทือน เธอกระซิบเบา ฉันก็เหมือนกัน คำพูดนั้นทำให้เขาแทบหยุดหายใจ หัวใจแทบระเบิดจากอก ทั้งคู่ยืนนิ่งในสายฝน โลกภายนอกหายไป มีเพียงเสียงหัวใจสองดวง และสัมผัสที่แนบแน่นไม่ปล่อย ความเย็นของฝน แปรเปลี่ยนเป็นความอุ่นในใจ ความเงียบชาที่เคยปิดกั้น ถูกทำลายจนสิ้น เขาไม่ได้เป็นเด็กหนุ่มเย็นชาอีกต่อไป และเธอก็ไม่ใช่แค่ผู้หญิงจอมกวนอีกแล้ว แต่เป็นคนที่หัวใจเขาเลือกโดยไม่ลังเล เสียงฝนยังคงตกกระหน่ำ น้ำไหลเป็นสายตามถนน เสื้อผ้าของทั้งคู่เปียกปอนจนแนบเนื้อ แต่กลับไม่มีใครรู้สึกหนาวเลยแม้แต่น้อย มือของเขายังกุมมือเธอแน่น แรงบีบนั้นเหมือนจะสั่นเล็กน้อย แต่เต็มไปด้วยความมั่นคง เธอเองก็บีบกลับโดยไม่ลังเล รู้ไหม เธอกล่าวเบาๆ เสียงเธอแทบจะถูกกลืนไปกับเสียงฝน ฉันไม่เคยเห็นนายยิ้มมาก่อนเลย เขาชะงัก ริมฝีปากสั่นน้อยๆ เขาอยากตอบแต่เสียงกลับติดอยู่ในลำคอ สุดท้ายเขาก็เพียงแค่ยกยิ้มจางๆให้เธอ รอยยิ้มนั้นทำให้ดวงตาเธอเปล่งประกาย หัวใจเธอเต้นถี่รัว จนใบหน้าร้อนเผาแม้อยู่กลางสายฝน เธอหันหน้าหนีเล็กน้อย แก้มแดงเรื่อที่ปิดไม่มิด เขามองเห็นชัด หัวใจเขาสั่นสะท้านยิ่งกว่าเสียงฟ้าร้อง ทันใดนั้น เสียงฟ้าผ่าดังสนั่นจากท้องฟ้า เธอสะดุ้งและขยับเข้ามาใกล้ มือเธอกำแน่นยิ่งกว่าเดิม เขามองเธอ ใบหน้าของเธอซ่อนอยู่ตรงไหล่เขา ลมหายใจอุ่นๆกระทบอก เขาแทบหยุดหายใจในวินาทีนั้น ฝนยังคงตก แต่ภายในใจเขากลับร้อนแรง หัวใจเต้นเป็นจังหวะที่ไม่เคยรู้จักมาก่อน ความเงียบชาในอดีตถูกทำลายจนหมดสิ้น ไปหาที่หลบฝนกันเถอะ เขาพูดเสียงเรียบ แต่สายตายังคงอ่อนโยน เธอเงยหน้าขึ้นและพยักเบาๆ ทั้งคู่วิ่งไปใต้กันสาดร้านเล็กๆ เสียงรองเท้านักเรียนกระแทกน้ำกระเซ็น เสียงหัวเราะสดใสของเธอดังลอดออกมา ทำให้เขาเผลอหัวเราะตามอย่างไม่รู้ตัว เธอหอบเล็กน้อย เส้นผมเปียกชุ่มแนบใบหน้า หยดน้ำไหลลงตามแก้ม เธอยกมือปัดแต่ก็ยิ่งเลอะ เขายื่นผ้าเช็ดหน้าเก่าๆให้เธอ เธอรับไปด้วยรอยยิ้ม ไม่คิดเลยว่านายจะพกอะไรแบบนี้ น้ำเสียงเต็มไปด้วยความประหลาดใจ เขาไม่ตอบ เพียงแต่เบือนหน้าหนี แต่ใบหูแดงจัดจนเธออดหัวเราะไม่ได้ เธอเช็ดหน้าไปพลางยิ้มไปพลาง เสียงฝนยังดังต่อเนื่อง ผู้คนบางตาในถนนเปียกชุ่ม กลิ่นดินเปียกผสมกลิ่นขนมจากร้านข้างๆ ทำให้บรรยากาศอบอุ่นแปลกตา เธอนั่งลงที่เก้าอี้ไม้ สายตายังคงจับจ้องเขา รู้ไหม เธอพูดเสียงเบา ฉันชอบทำให้นายหงุดหงิด เพราะอยากเห็นหน้าตาของนายเปลี่ยนบ้าง เขามองเธอ ดวงตาสั่นไหวเล็กน้อย หัวใจเขาเต้นแรงจนยากจะควบคุม แต่ปากกลับพูดเพียงสั้นๆ เธอมันน่ารำคาญจริงๆ เธอหัวเราะเสียงดัง เสียงหัวเราะนั้นสดใสจนร้านสะเทือน เขาเผลอขยับยิ้มที่มุมปาก ก่อนจะหันหน้าหนีอีกครั้ง เวลาผ่านไปช้าๆ เสียงฝนเริ่มเบาลง เพียงหยดโปรยปรายแทนที่สายฝนหนัก แสงไฟริมถนนสะท้อนน้ำเป็นประกายระยิบ เธอลุกขึ้นยืน ฝนหยุดแล้วกลับบ้านกันเถอะ เขาพยักหน้าเงียบๆ แล้วเดินเคียงข้างเธอออกจากร้าน ถนนหลังฝนสดชื่น กลิ่นใบไม้เปียกยังคงลอยอวน ผู้คนบางตารถวิ่งผ่านเป็นระยะ เสียงน้ำหยดจากชายคาเป็นจังหวะ ทั้งคู่เดินเงียบ แต่ความเงียบนั้นกลับเต็มไปด้วยคำพูดที่ไม่ต้องเอ่ย หัวใจของเขาและเธอเต้นเป็นจังหวะเดียวกัน สายตาแอบมองกันครั้งแล้วครั้งเล่า ถึงทางแยก บ้านของเขาอยู่ซ้าย บ้านของเธออยู่ขวา ทั้งคู่หยุดยืนกลางถนน เธอยิ้ม ไว้เจอกันพรุ่งนี้นะ เสียงเธอสดใสเหมือนเคย แต่แฝงความอุ่นที่ไม่เหมือนเดิม เขาพยักหน้า หัวใจเขายังเต้นแรง สายตาไม่อยากละจากเธอ แต่สุดท้ายก็จำใจหันหลังเดินจากไป ทุกก้าวที่เดิน เขารู้สึกเหมือนเธอยังคงยืนมอง สายลมพัดแผ่วเบา เสียงเธอยังคงสะท้อนในหัว คืนนั้น เขานั่งอยู่ในห้องเพียงลำพัง ไฟตั้งโต๊ะสว่างอ่อนๆ ฝนโปรยบางๆผ่านหน้าต่าง เขามองออกไปในความมืด หัวใจยังเต้นแรงไม่หยุด ทุกภาพของเธอวงเวียนอยู่ในหัว รอยยิ้มเสียงหัวเราะและสัมผัสอุ่นกลางสายฝน เขายกมือแตะอก รู้แล้วว่าหัวใจของตัวเองเปลี่ยนไป ความเงียบชาไม่หลงเหลืออีก สิ่งที่เหลือคือความรู้สึกที่ไม่อาจห้าม เช้าวันต่อมา ท้องฟ้าใสไร้เมฆ แสงแดดส่องกระทบสนามหญ้าโรงเรียน เสียงนกก้องกังวานในอากาศสดชื่น เขาเดินเข้าห้องเรียน ทุกอย่างเหมือนเดิม แต่หัวใจเขาไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป ทุกย่างก้าวเต็มไปด้วยความคาดหวัง ทันทีที่เขาเปิดประตู เธอนั่งรออยู่แล้ว สายตาเธอจับจ้องมาที่เขา รอยยิ้มสดใสฉายชัดบนใบหน้า หัวใจเขากระตุกแรง เขาไม่สามารถปิดบังได้อีก และในเสี้ยววินาทีนั้น เขารู้ว่า เรื่องราวของเขาและเธอเพิ่งจะเริ่มต้นเท่านั้น เสียงกริ่งเลิกเรียนดังขึ้น นักเรียนทยอยออกจากห้อง แสงแดดยามเย็นส่องผ่านหน้าต่าง ท้องฟ้าเปลี่ยนเป็นสีทองอุ่น เขาเก็บหนังสือใส่กระเป๋า ทุกการเคลื่อนไหวดูเหมือนปกติ แต่หัวใจกลับไม่เหมือนวันเก่าอีกแล้ว เพราะรู้ว่ามีใครบางคนรออยู่เสมอ ที่ประตูห้องเรียน เธอยืนพิงขอบประตู รอยยิ้มซุกซนประดับบนใบหน้า แววตาเจิดจ้าเหมือนดวงดาว ช้าอีกแล้วนะ เธอเอ่ยเสียงกวน เขามองเธอเงียบๆ แต่สายตาอบอุ่นกว่าที่เคยเป็น ทั้งคู่เดินออกจากห้องไปพร้อมกัน เสียงเพื่อนๆหัวเราะไกลออกไป เหลือเพียงเสียงก้าวเท้าบนระเบียง และลมเย็นที่พัดผ่านแก้ม เธอหันมามองเขา รู้ไหม ตั้งแต่เจอนายฉันไม่เคยเบื่อเลยสักวัน คำพูดเรียบง่าย แต่ทำให้หัวใจเขาสถาน เขาชะงักเล็กน้อย ก่อนจะยกยิ้มบางๆ แล้วฉันก็ไม่อยากให้เธอหายไปไหนเหมือนกัน เสียงเขานุ่มจนแทบไม่เหมือนตัวเอง เธอหัวเราะ เสียงสดใสสะท้อนในอากาศ เธอก้าวเข้ามาใกล้ สายตาประสานกันอีกครั้ง ท้องฟ้ายามเย็นงดงาม เมฆเรื่อๆทาบไกลสุดขอบฟ้า แสงสีทองล้อมรอบร่างทั้งคู่ ราวกับโลกสร้างฉากนี้ขึ้นเพื่อพวกเขา เขายื่นมือไป นิ้วเกี่ยวกับนิ้วของเธอ ความอุ่นไหลเข้าสู่หัวใจทันที เธอไม่พูดอะไรเพียงแค่ยิ้ม ทั้งคู่เดินเคียงกันไป ถนนยาวทอดสู่อนาคต เสียงหัวใจสองดวงประสานเป็นจังหวะเดียวกัน เรื่องราวของเขาและเธออาจดูเรียบง่าย แต่ในความเรียบง่ายนั้น กลับเต็มไปด้วยความหมาย เด็กหนุ่มเย็นชาผู้เคยปิดกั้นหัวใจ ได้พบกับผู้หญิงจอมกวนที่เปิดประตูโลกใหม่ให้ และนับจากวันนั้น เขาไม่ใช่เพียงเด็กหนุ่มที่เย็นชาอีกต่อไป เธอเองก็ไม่ใช่แค่ผู้หญิงที่ชอบกวนใจใคร แต่เป็นคนสำคัญที่สุดในชีวิตของเขา แสงอาทิตย์ลับขอบฟ้า เงาทั้งคู่ยาวทอดไปบนพื้น เสียงหัวเราะและรอยยิ้มยังคงอยู่ เรื่องราวของพวกเขาสิ้นสุดตรงนี้ แต่ความรู้สึกยังคงดำเนินต่อไป ในหัวใจของทั้งสองตลอดกาล